สวัสดีครับ ตี๋น้อย 168 Channel <laughs> วันนี้ได้ทำการส่งปลาทูนะครับ ตรงที่พุทธมณฑลสาย 4ถนนอักษะ นี่นะครับพุทธมณฑล มณฑลพระองค์ใหญ่ นี่ก็จะเลี้ยวไปถนนอักษะนะครับ เขาเรียกว่าถนนอักษะ ถนนสวยที่นี่ครับได้ทำการส่งปลาทูนะครับ ผมจะออกไปหน่อยนะครับ ร้านอาหารบ้านเคียงดิน สวยไหมครับ แสง มาแล้วมาแล้ว สวยไหมครับนี่ครับพุทธมณฑล ถนนอักษะ
แก
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ
ได้ขายให้
ลูกค้าประตู
10 กล่อง แต่กล่องที่11เองก็ให้คุณแดงขายนะ
ไม่รู้ดิ
อะไรนะ จะขายหนูแล้วแหละ ไม่
มันไม่สวยตัวหนึ่งมันไม่สวย
กล่องนึงก็ว่าจะขาย90 บาทนะ เอาไหมหรือว่าเอาแค่นี้ จ้า
โอเคครับขอบคุณครับนี่ครับมีการส่งปลาทูครับ ร้านอาหารครับขอบคุณครับ นี่ครับส่งปลาทูเสร็จแล้วก็ ทำการกลับครับ เราต้องขึ้นเลย นี่ครับเราต้องเข้าเลนหลักครับ เดี๋ยวเราจะได้ติดไฟแดง เราต้องเข้าเลนหลักก่อน สวยครับสวยครับ จะออกสาย 4ครับ พอดีแล้วครับไฟเขียวครับ ไฟเขียวไฟเขียวทันหรือเปล่า ไฟเขียวครับไฟเขียวต้องรอสัญญาณนะครับตรงนี้ครับ โอเคครับผ่านครับ มาเลยครับมาเลย มาครับเอาเลย เดี๋ยว เอาเลยครับข้ามเลยครับข้ามเลย เดี๋ยวไฟแดงมาเดี๋ยวไฟไม่ทันนะครับ ชักช้า ช้าครับเราจอดให้ข้ามแล้วครับช้าครับ รถหลัง ไล่ตูดครับ นะครับ ไม่มีงานครับ ขอออเดอร์ปลาทูหน่อยนะครับ รอสัญญาณไฟกับรถ อ้าวได้กลับแล้ว นี่ครับเจ้ารีโวครับเดินทางด้วยเจ้ารีโว นะครับดิจิตอลก็ได้นะครับ จะซื้อที่ติดตัวเนี้ยติดตัวเนี้ยหนีบเนี่ย
บอกให้สั่งก็บ่สั่งเนาะรออยู่นั่นแหละ ถ้าติดตรงนั้นบ่ต้องให้ผู้ใดจับเลยหยิบปุ๊บเว้าเลย
ใช่ ใช่กูอยากถ่ายก็ได้
เออนั่นแหละเวลาบอกอะรอรอรอไปสนามหลวงสั่งทำไมสั่งทำไม
กูอยากกดกู มันมีคนอ้วนไงบอกกู
บอกว่าอะไร
ให้กูไปเลือกเอา
ไปเลือกเอาแล้วเวลาเขาชวนไปก็อ้างนู่นนะนี่มึงจะไปหาโควิดเหรอไปนู่นอีก
มันอารมณ์ปวดหัววันนั้นปวดหัว
เออปวดหัวมันก็บอกว่าเออนะปวดหัวนะไม่ไปหรอกเออแค่นั้นก็จบ
เนี่ยแม่งมันบ่นดีที่หายปากดีครับนี่มันปากดีมากเลย
เออ กูปากดีแหละ
ปากดีนะครับผมจะเอาลงโซเชียลครับเนี่ย
เออเอาลงเลย
ผมพาทำมาหาแดกนะครับเนี่ย
ควาย
ดู
หาแดกกูก็หาแดกเหมือนกันแหละ
เอามึง
เอามึง
พูดเลยพูดไม่เพราะแล้วมึงโดน นี่แหละครับผมเอาลงแน่ครับ
เอาลงเลย
ผมจะลง YouTube ครับ นี่ครับมันรวมหัวกันกับหลานผมเนี่ย
รถ
มันเป็นหลานผมแท้ๆแต่มันไม่เข้าข้างผมเลยเนี่ย
อุ้ยน่าเกลียด
นี่ครับเข้าหมู่บ้านแล้วครับ มันจะครึ้มๆนะ มือจะไม่นิ่งนะครับ
เดี๋ยวก็โดนข้อหาขับรถมือเดียว
ไม่เป็นไรครับ เข้าซอยครับ อันนี้คือเข้าซอยบ้านแล้ว นี่นะครับร้าน อู่ช่างอ้วน สายสี่นะครับอู่ช่างอ้วน ขึ้นชื่อนะครับนี่คือซอยหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็รถช่างอ้วนนะครับรอซ่อม นี่ครับหมู่บ้านผมอยู่ไหนเขาอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะครับดูน้องๆผมต้อนรับผมอย่างดีเลยนะครับ ถึงบ้านแล้ว นี่นะครับ โอ้ยลงรถก่อน นี่ครับโรงงานขนม นี่นะครับคือบ้าน ดูน้องๆครับน้องๆนี่ครับน้องๆน้องๆครับน้องๆเดี๋ยวให้กิ่งมันดับ ไอ้มั่งไอ้ไงมั่งโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ